สวัสดีครับ กระกบมะพร้าวใหญ่ครับ อืม นี่ครับกิ่งกระถิน เราสามารถตด กิ่งกระถินมาหนึ่งกิ่ง เพื่อเราจะมาทำการใส่เบ็ด นี่ครับ หัวปิด ออก กิ่งก้านเขาออกครับ นี่ ไม่ยากครับ ปิด อย่างนี้เลยครับ ผู้ชม ปิดไปเรื่อยๆครับยอดทำยอดเราจะเอาไปกินได้ด้วยนะครับเนี่ย ยังมียอดอ่อน ยอดกระถินจิ้มน้ำพริกโอ้โหมากๆเลย นี่ครับ ยอดอ่อน เราเก็บก่อนได้ <coughs> นี่ครับยามเช้าๆกันดีๆนี่ครับเรียบร้อยแล้วครับ เราจะมาลอง ทดสอบมันจะได้ผลไหม นี่ครับ สวัสดีครับกับกบมะพร้าวใหญ่ยามเช้าๆอากาศดีๆลมพัดเย็นๆนะครับ ฝนตกๆพรำๆหยิบฟ้าไม่แลบอะครับ อืมนี่ครับอุ้ย เบ็ดเด้งไปเด้งมานะครับเดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันเราจะไปใส่เบ็ดดู ว่ามันจะได้ผลงานไหมนี่ครับคุณผู้ชม สวัสดีครับ